โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ใน ช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม LINE RANGERS นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน ID รองนะครับนะตามชื่อคลิปเลย นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มการันตี โคโบกันนะครับนะ แต่ว่าขอพูดก่อนนะคือแบบถ้าแบบได้2ตัวก่อนก็จะเพื่อจะเลิกนะแบบว่าเราแบบต้องเก็บ เพชรไว้บ้างนะต้องเก็บเพชรไว้บ้างนะครับ คือแบบตอนใหม่ๆก็แบบได้เพชรเยอะนะเพราะว่า หลังๆเนี่ยต้องพึ่งแต่ PVP เท่านั้นแหละนะครับนะ ไม่ก็ตั๋วนะแต่ว่าคือแบบตอนนี้เนี่ยตัวผมไม่มีเลยตามจริงนะครับ ตัวผมเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะก็เลยแบบ ว่าจะเปิดเกียร์แต่ไม่เปิดละเปิดตัวดีกว่านะครับคือตอนนี้ตัวสำคัญกว่านะครับสำคัญกว่าเกียร์นะครับไม่หรอกเกียร์ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า เกียร์ก็ซูรูมากๆนะครับนะ นะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปเพื่อนๆทุกคนมาดูกันด้วยนะครับนะว่าแบบการันตีก็ยังแบบดีอยู่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะID 2ผมเนี่ยเดี๋ยวก็อีกน่าจะ ตอนนี้เวล64ใช่ไหมอีกวันหนึ่งก็น่าจะได้ขึ้นอยู่แล้วนะครับนะ โอเคนะครับตอนนี้มีอยู่ 2,300 นะครับคือการันตี15รอบนะ รอบละ300ก็ 2,100 นะครับผมนะตามเดิมปกตินะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ก็ 3,000 นะครับ โอเคใช่ไหมวะ15รอบสุดแล้วนะครับผมไม่อันนี้ดิ นะครับ ไป นะครับนะ ไปนะครับไม่รอช้านะครับไปรอบแรกเลยนะครับเราจะเปิดแบบ ตู้ที่มีบัฟโยกับเต่าเลนนะครับไปเลโซนะครับ คือถ้าไม่ออกเนี่ยคือจะโกรธมากเลยนะครับนะ เพราะว่าโอ้โห 2,100 เพชรอะ มันยังไม่ออกเลยถามจริงอะไรเลยนะครับนะ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 เรียบร้อยครับผม300แรก ขี้หมาโคตรเลยนะ โอ้โห แต่ละตัว ผมเลยยังชอบเลยว่ะ แม่ง ขายนี้ก่อนดีกว่า นะครับ ขายไปก่อนเลย2ดาว2ดาวมีตัวหนึ่งนะครับ ไปรอบต่อไปเลยนะครับผม รอบที่2นะ ขอร้องได้นะออกเถอะนะออกอย่างน้อยโยก็ยังดีนะครับ หรือเต่าเลนก็ได้อ่ะนะ ออกมาหน่อยครูฝึกทหารว่ะ นักเวทเจม แซลลี่รถเข็นเด็กหน่อยโอ้โหคิกบ็อกเซอร์ไซมอน โอ้โหเอามาทำไม โอ้โห โอเคตัวนี้อย่างน้อยก็เอาไปเล่นได้อยู่นิดนึงนะนิดนึง ไปรอบที่3นะครับผม กดไปเลยไม่ทันตั้งตัว โอ้โห โอ้ไม่อยากเปิดเลยวะท้อแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหกูมีแล้ว กูมี โอ้โหเหตุได้อยู่ได้อยู่เหตุได้อยู่นะ เหตุได้อยู่ มีชะงักได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็แถมมีบัฟอีกโอ้โหโอเคโอเค แต่ว่ากูต้องการโคลโบไงนะขอละ นะจ๊ะ นะน้อง พี่ขอละน้อง นะน้องนะขอให้พี่เถอะ ขอ โคนี่โอ้โคนี่ มูน อุ้ย แซลลี่หมวกแดงดีโอ้โห โอเคโอเคโอเคได้ตัวแบบ2 skill มาแล้วโอ้โหแจ่มเลยแจ่มเลย โอ้โอเคโอเคแจ่มแจ่มนะครับ แต่ว่าโคลโบอยู่ไหน โคลโบอะ โอ้โห จะไม่ออกเลย อ๋อ โอ้โห โอ้ขี้แตก โอ้โหเจออย่างนี้ขี้แตก โอ้โหไปยุด ดิ อีก2รอบ นะ ก่อนการันตี แม่ง ขอร้องละ ฮะถ้าโคลโบนี้มันจะออกยากออกเย็นเหลือเกินนะ มันจะออกอะไรยากเย็นขนาดนั้น โอ้โห โอ้โหท้อเลย ท้อเลยเปิดนี้เล่นดีกว่า โอ้โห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 เจ๋ง โอ้โห แม่ง รอบสุดท้ายว่ะ รอบสุดท้ายมันต้องได้แล้วไหม เต่าเลนเนี่ยเต่าเลนกับโยเนี่ย มันจะไปออกยากอะไรขนาดนั้นวะถามจริง ฮะ มึงจะออกยากไปไหนวะฮะเฮ้ย ขอร้องอย่าหยุดร้อง โอ้โห กูท้อเลย โอ้โห โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย ไม่ได้สักอัน โอ้โห เปิดกบแม่งยังขี้อ่ะ คิดดูแล้วกัน แม่งเหลือแต่การันตี โอ้ เครียดเลยผมนี่เครียดเลย 2,100 เพชร โอ้โหเปิดเกียร์ว่าเครียดแล้วเปิดอันนี้เครียดกว่าอีก ขอร้องละเต่าเล่นน่ะเต่าเล่นกับโยเนี่ย ขอร้องละ เต่าเล่นกับโยเนี่ย มันก็มีอยู่แค่2ตัวเนี่ยแหละ2ตัวเนี้ย ขอได้ไหม ขอได้ ไหม กูหมดคำจะพูดเลย กูท้อเลยเจองี้ โอ้โห ผมนี่ท้อเลยครับ จิสแม่ โอ้โห ได้แซลลี่กูยังดีใจกว่าเลย เจองี้ ให้ตายเถอะซาร่า นะ ท้อเลย ไม่อยากเล่นแล้ว น่าเบื่อปะ น่าเบื่อไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่เลิกเล่นได้ไหมอ่ะ น่าเบื่อแล้วว่ะ กูท้อเลย เจอเงี้ยใครๆก็ท้อโอ้โห ถามจริง กูถามจริงให้มาแบบเนี้ยโอ้โห ท้อ ใครๆก็ท้อเว้ย โอ้โห แม่ง ให้ตาย โอ้ my god แล้วแม่งให้ตัวที่แบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลย เกมแม่งอย่างตูด นี่ 2,100 เพชรโอ้โห ท้อจังหวะนี้บอกเลยนะ ยัดกบหน่อยแล้วกันนะ ท้อเลย ผมนี่ท้อเลย โอ้โห เจออย่างนี้ใครก็ท้อ นะ เหมือนเหลือเปิดเกียร์ได้รอบนึงว่ะคุณผู้ชม อ่ะไป กูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว โอ้เฮ้ยแม่งออกให้กูด้วย เอ้ย มาผมกลับมาเล่นละ โคตรเกมดีจังหวะนี้ เกมดีไปบ้างฮัลโหล ได้ท่าน้ำว่ะ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เกมดี เกมดีจัดเลยนี่ เกมแม่งตึงเกิน โอ้โห แต่กูยังผิดหวังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ แหมถ้างั้นผมต้อง ขอใส่เกียร์ใหม่ เดี๋ยวค่อยใส่เลยกันเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็สรุปได้ว่า นะครับว่า ไปเปิดเกียร์แล้วก็ได้เกียร์นี้มา แทนที่ จะได้ เรียกว่าอะไรแทนที่จะได้ ตัวที่ดีกว่านี้เต่าเล่นหรือโยแต่ผมได้โฮโฮโล โฮโลโฮโลนั่นแหละ นะ โอเคครับคลิปนี้ก็เห็นแล้วนะครับแล้วแต่ตามพิจารณาเลยนะครับผมแนะนำก็คืออย่าแม่งสุ่มเลยอย่าสุ่มเลยนะ ทิ้งเกมนี้โหลดไม่ต้องโหลด ลบทิ้งเลยครับไปแล้วครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับน่าไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม